คุณผู้ชมคะจะพาไปดูพิธีลงนาม MOU เป็นความร่วมมือในโครงการที่ชื่อว่าไปรษณีย์ไทยแอดธงฟ้า คุณไหมคะสองเรื่องนี้มาบรรจบพบกันได้ยังไง ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์กับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดค่ะ
กระทรวงพาณิชย์พร้อมด้วยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หนุนความร่วมมือกรมการค้าภายในและไปรษณีย์ไทย เติมเต็มศักยภาพภาคธุรกิจและอีคอมเมิร์ซ เปิดจุดบริการไปรษณีย์ไทย @ธงฟ้า เพิ่มเครือข่ายจุด drop พัสดุสำหรับอีคอมเมิร์ซที่ครอบคลุมกว่าเดิม
ไปรษณีย์เองเนี่ย สิ่งที่ยังขาดอยู่ก็คือเครือข่ายของการที่จะสามารถจัดส่งสินค้าได้ แล้วเราก็สามารถที่จะร่วมมือกันได้เพราะกระทรวงพาณิชย์ก็มีร้านธงฟ้านะครับอยู่ในเครือข่ายอยู่เหมือนกันเรามีแสนกว่าร้านแต่ว่าเราคัด 20,000 กว่าร้านเนี่ยมาเป็นงานทดลองนะครับก็ความร่วมมือครั้งนี้เกิดขึ้นจากทางกรมไปรษณีย์เองและก็ทางหน่วยงานไปรษณีย์เองแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนที่เป็นคนตัวเล็กๆนะครับซึ่งเป็นเจ้าของร้านค้าธงฟ้านะครับที่อยู่ในที่ต่างๆรวมทั้งในหมู่บ้านในอำเภอในตำบล เครือข่ายที่เป็นเครือข่ายประชาชนเพราะฉะนั้นถ้าได้ประโยชน์จากการทำงานครั้งนี้เนี่ยเราเป็นการเตรียมการที่จะให้ พี่น้องประชาชนเราในทุกเครือข่ายทุกหมู่บ้านทุกส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยสามารถมีส่วนร่วมในการพัฒนาระบบโลจิสติกส์ของประเทศโดยการใช้ไปรษณีย์กับกรมการค้าภายในเป็นจุดร่วมกันในการที่จะสร้างสิ่งต่างนี้ขึ้นมาได้นะครับ
เราจะเดินกันต่อเนื่องนะครับแล้วก็คิดว่าจะพัฒนาในเรื่องของระบบต่างๆไปควบคู่ไปด้วยนะครับและนอกจากนี้นโยบายของท่านรองนายกเองนะครับก็ได้มอบหมายสั่งการให้กรมการค้าภายในเองนะครับต้องมีการพัฒนาร้านธงฟ้านะครับที่เหลืออยู่นะครับให้ยกระดับขึ้นมานะครับแล้วส่วนที่มีความพร้อมนะครับก็ต้องทำให้เขาสามารถเรียนรู้และอยู่กับยุคการค้าดิจิทัลให้ได้นะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นการวางรากฐานที่มั่นคงให้กับร้านธงฟ้าครับ
สำหรับจุดบริการไปรษณีย์ไทย @ธงฟ้าในระยะแรก จะเปิดเป็นจุด drop พัสดุ ผู้ฝากส่งเพียงเตรียมการฝากส่งล่วงหน้า ซึ่งจากความร่วมมือดังกล่าว จะทำให้ไปรษณีย์ไทยมีเครือข่ายรวมมากกว่า 50,000 จุดทั่วประเทศค่ะ